ท่านประธานที่เคารพกระผมชลน่าน ศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมขออนุญาตท่านประธานในมาตรา 32 ผมและ <coughs> คณะได้แปล ยติเอาไว้แล้วก็สงวนความเห็นเอาไว้นะครับแต่ว่าในการ ชี้แจงต่อกรรมาธิการนะครับ ที่ได้ รับความกรุณาจากกรรมาธิการที่เป็นตัวแทนชี้แจง มีส่วนหนึ่งมีความพอใจครับแต่ว่ามาตรวจสอบดูร่างแล้วเนี่ยมันมีถ้อยคำที่แตกต่างออกไป ผมขออนุญาตท่านประธานครับใช้สิทธิ์ในโอกาสนี้ ในร่างกรรมาธิการครับ ในมาตรา 32 กรรมาธิการไปแก้ไขถ้อยคำ ในมาตรา 32 ผมขออนุญาตท่านประธานอ่านครับในการปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัตินี้
ได้ครับ
ให้กรรมการ ซึ่งในนิยามก็คือกรรมการการเลือกตั้งนะครับเลขาธิการก็มีคำนิยามเอาไว้คือเลขาธิการ นะครับผู้ตรวจการเลือกตั้ง และเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการออกเสียงเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา เรามีการถกกันในมาตรา 31 เยอะมากผมจะไม่ย้อน เพราะว่าคำว่าเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาคุณได้รับการคุ้มครองและคุณก็ต้องได้รับโทษมากกว่าถ้าคุณผิด แต่ประเด็นที่ผมขออนุญาตท่านประธานที่มันมีความแตกต่าง อยากจะให้ท่านประธานผ่านไปยังท่านประธานกรรมาธิการและกรรมาธิการเสียงข้างมากช่วยดูนิดหนึ่งนะครับ ร่าง ของผมและคณะนะครับ ที่ประกอบด้วยคุณมานิตสังพุ่มครับคุณประเดิมชัยบุญช่วยเหลือ เยอะมากครับผมขออนุญาตไม่อ่านเพราะจะเสียเวลาสภา ผมแปลว่าอย่างนี้ครับ ให้คณะกรรมการ ให้กรรมการเลขาธิการผู้ตรวจการเลือกตั้ง ถ้อยคำที่แตกต่างครับผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัด ในร่างกรรมาธิการที่แก้ไขเพิ่มเติมมา ตัดถ้อยคำนี้ออก พวกเราเห็นว่าการทำงานในพื้นที่นะครับ ถ้าท่านใส่ผู้ตรวจการเลือกตั้งลงไปเนี่ยผมถามว่าทำไมท่านทิ้งผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัด ถ้าท่านจะบอกว่า ผู้อำนวยการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดเป็นเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการออกเสียงเป็น ตามคำนิยามผมไปตรวจสอบแล้วไม่ครอบคลุมครับไม่ครอบคลุม เจ้าพนักงาน ผู้ดำเนินการออกเสียงเขียนนิยามไว้มีเขียนไว้หลายกลุ่มแต่ว่าไม่มีผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดซึ่งมีนิยามต่างหาก ก็ กลับเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านกรรมาธิการครับถ้าจะเติมเพื่อให้สมบูรณ์นะครับ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์ เพราะว่าท่านให้เขาเป็น ถ้าเขาไม่ให้เขาเป็นพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาครับ ความชอบเขา ถ้ามี เขาไม่รับความคุ้มครองนะครับ ถ้าเขาผิดมาเขาก็ไม่ผิดตามประมวลกฎหมายอาญา ก็เหมือนคนปกติทั่วไป แต่ผู้อำนวยการเลือกตั้งถ้าท่านบอกว่า ผู้ตรวจการเลือกตั้งเป็นพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาแล้วเนี่ย ตำแหน่งหน้าที่สองตำแหน่งแม้จะแตกต่างกันแต่ครับมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งโดยตรงนะครับการออกเสียงประชามติโดยตรงก็ฝากท่านประธานช่วย ผ่านไปยังท่านประธานกรรมาธิการช่วยพิจารณาครับกราบขอบคุณครับ
เชิญกรรมาธิการมีอะไรชี้แจงก็เชิญนะครับ
กราบเรียนท่านประธาน ขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมนะครับมาตรา 32 คือบทบัญญัติที่กำหนดให้ บุคคลที่เกี่ยวข้องเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา ซึ่งในร่างเดิมนั้นกำหนดให้เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการออกเสียง ทีนี้จะดูว่าใครเป็นเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการออกเสียงบ้างก็ไปดูใน นิยามในมาตรา 4แต่ปรากฏว่าในนิยามในมาตรา 4 นั้นเนี่ยเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการออกเสียงนั้น ยังไม่ได้รวมไปถึง กรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ยังไม่รวมไปถึงเลขาธิการ และยังไม่รวมไปถึงผู้ตรวจการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้น คณะกรรมการกรรมาธิการจึงเห็นด้วยกับข้อเสนอของขออภัยเอ่ยนามนะอาจารย์ชูศักดิ์สิรินินและท่านเฉลิมชัยเฟื่องคอน ที่เสนอว่าให้เพิ่มเติม ตำแหน่งกรรมการเลขาธิการและผู้ตรวจการเลือกตั้งเข้าไปด้วยนะครับทีนี้ต่อข้อ สงสัย ของท่าน ชลน่านศรีแก้วขออภัยที่เอ่ยนามท่านนะครับที่ท่าน มีข้อสงสัยว่าแล้วตำแหน่งผู้อำนวยการออกเสียงประจำ หน่วยออกเสียง ซึ่งไม่ได้อยู่ในนิยามของเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการออกเสียงขาดหายไป ก็จะทำให้ตำแหน่งนั้นเนี่ยไม่เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาก็ขอเรียนท่านครับว่าผู้อำนวยการออกเสียงประจำเขตออกเสียงนั้นเนี่ย จะเป็นผู้อำนวยการออกเสียงประจำหน่วยออกเสียงโดยตำแหน่งอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้น ก็จะอยู่ใน นิยามเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการออกเสียงได้ครับ ขอชี้แจงครับ
ครับ คุณหมอยังติดใจไหมครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพกระผมชลน่านศรีแก้วเพื่อไทยจังหวัดน่านสมาชิกรัฐสภาฐานะผู้ สงวนคำแปรยติ ถ้อยคำที่ กระผมและคณะได้เพิ่มเติมขอแก้ไขและสงวนไว้คือ ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัดครับ ไม่ได้หมายความเป็นผู้อำนวยการออกเสียงประจำเขตออกเสียง คนละตำแหน่งกันนะครับ จริงอยู่ในนิยามเนี่ย เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการออกเสียงตามมาตรา 4นะครับ หมายความว่าประธานกรรมการออกเสียงประจำเขตออกเสียง ผู้อำนวยการออกเสียงประจำเขตออกเสียง ถ้าท่านหมายความว่าผู้อำนวยการ ออกเสียงประจำเขตออกเสียงหมายถึงผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัดอันนี้ผมจะไม่เถียงท่านเลย เพราะว่าเวลากฎหมายบังคับใช้ก็ตีความตามกฎหมายนี้ แต่ว่าตำแหน่งผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัดเป็น ตำแหน่งตามกฎหมายเลือกตั้งกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง ซึ่งเขามีตำแหน่งตรงนั้นอยู่ ถ้าท่านจะหมายถึงบุคคลคนเดียวกันผมจะไม่ติดใจ นะครับถ้าคนละตำแหน่งแต่เป็นบุคคลคนเดียวกัน ผมไม่ติดใจ แต่ถ้าเป็นคนละตำแหน่งและคนละบุคคลเนี่ยท่านต้องคุ้มครองเขาด้วยถ้าจะใช้เขาทำงานขอบพระคุณครับ
ครับ เชิญครับ